เพิ่มเพลงลงหน้าโปรไฟล์แบบนี้ เราจะมีวิธีทำอย่างไร หากใครยังไม่รู้มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆไปเช็คที่ Play Store หรือ App Store นะครับผมของ iOS กับ Android นะครับ ว่ามี Facebook เนี่ยเขามีอะไรให้อัปเดตหรือเปล่านะครับ ถ้ามีให้อัปเดตเพื่อนๆก็ไปอัปเดตนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องอัปเดตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดไปที่โปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เลื่อนขึ้น เราอัปเดตแล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับ เยอะแยะมากมายเพิ่มให้นะครับผม หลายคนอาจจะมีนานแล้วหรือบางคนก็อาจจะเพิ่งมีนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้กดไปที่รูปเพลงครับผม ใครที่อัปเดตใหม่นะครับ เพลงจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆไปกดบวกที่มุมขวาบนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนดูนะครับผม เลื่อนดู ว่าเพื่อนๆชอบเพลงไหน หรือถ้าไม่มีเพลงที่ถูกใจเพื่อนๆก็สามารถมาพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้ครับผม โอเค หลังจากเพลงที่ชอบแล้วเราจะทำอย่างไรก็ให้เพื่อนๆติ๊กแบบนี้ ติ๊กไปอย่างนี้เลยนะครับผม ติ๊กไปเลยนะครับผม แบบนี้ โอเค หลังจากนั้นเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมารีอ่ามารีโปรไฟล์ก่อน หลังจากนั้นค่อยกดเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อนๆก็จะมีเพลงขึ้นแบบของปิมเลยนะครับผม หลังจากนั้นใครมีเพลงแล้ว เลือกเพลงที่ถูกใจก็กดแบบนี้นะครับผม แล้วก็อ่ะอันนี้ปักอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวจะปักเพลงใหม่ให้ดูนะครับผม โอเค ติ๊กจุดสามจุดแล้วปักหมุดที่โปรไฟล์นะครับผม แล้วก็กลับไปดู โอเคนะครับผม เพลงที่เราปักใหม่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจเพลงนี้เราก็กดจุดสามจุดตรงนี้เลย แล้วก็ไปที่คำว่าแทนที่เพลงนะครับ แล้วก็เอาเพลงที่เราถูกใจนะครับ กลับมานะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้สำหรับการเพิ่มเพลงลงหน้าโปรไฟล์นะครับ อ่ะขอเสริมให้นิดหน่อยนะครับผม เพิ่มลงในสตอรี่ก็ได้นะครับผม ไปที่เพลงเหมือนเดิมครับผม อ่ะเราจะกดเพลงนี้
อยากบอกให้
อ่ะหยุดนะครับผม ก็เลือกฟังก์ชันได้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะเอาฟังก์ชันแบบไหนนะครับ แบบเต็มจอแบบนี้หรือแบบเล็กๆ แบบนี้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นกดเรียบร้อย
ให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวง
สำหรับการเพิ่มเพลงก็จะประมาณนี้นะครับผม เลือกรูปภาพแล้วก็ตามใจชอบนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ